4308นะฮะ ด่วนน้ำมันใส 541นะครับ โอเค นี่ก็เป็นขบวนรถด่วนน้ำมันใส541นะครับ ถ้าเป็น641มันจะสั้นนะครับ นะ ก็รอรีการถเร็ว112เด่นชัยกรุงเทพอภิวัฒน์กำลังมานะโอเคขอข้ามแป๊บนึง โอเคเรียบร้อย โอเค นี่ก็เป็นในส่วนของ รถด่วนน้ำมันใส541นะฮะ บ้านป๊อกแป๊กนครลำปาง
ผู้โดยสารโปรดทราบผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะเดินทางไปกับขบวนรถเร็วเที่ยวล่องขบวนที่112 รับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทางเด่นชัยปลายทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์
112ก็กำลังมานะครับรถผ่าวังกลางมาแล้ว เด่นชัยกรุงเทพอภิวัฒน์
ผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารที่เรียบร้อยแล้วโปรดเตรียมสิ่งของสัมภาระ รอการโดยสารในชานชาลาที่1ค่ะ ผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารกับขบวนรถ112รอการโดยสารในชานชาลาที่1ค่ะ
โอเคหลายคนสงสัยนะครับว่าด่วนน้ำมันสาย541กับ641เนี่ยมันต่างกันยังไงนะครับเพราะว่า541เนี่ยให้เราสังเกตง่ายๆฮะถ้ามันพ่วงยาวอย่างเงี้ยนะครับก็คือ541นะครับแต่641เนี่ยก็พ่วงยาวเหมือนกัน แต่มันจะใสเหมือน Wi-Fi คันที่3อ่ะนะครับที่อยู่ตรงนู้นอ่ะนั่นแหละฮะมันจะเป็นใสๆอย่างนั้นแต่เป็น541เนี่ยก็จะเป็นแบบ อาจจะมีสีดำนิดๆหน่อยๆเปื้อนนิดหน่อยนะฮะ โอเคครับ นี่ก็เป็นรถ ด่วนน้ำมันใสนะฮะ รถสินค้าด่วนน้ำมันใสนะฮะ541ต้นทางสถานีบ้านป๊อกแป๊กจังหวัดอุบลราชธานีปลายทางที่สถานีนครลำปางจังหวัดลำปางนั่นเอง นะฮะโอเค112ก็กำลังมานะฮะรถผ่าวังกลางมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว รถตามเวลาฮะ เรายังไม่เห็นแสงไฟนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยรถก็เปิดแสงไฟมาด้วยเนาะนะฮะโอเค ก็ด่วนน้ำมันใส่541ก็จะล้อรีกัน112นะครับ ก็ระหว่างที่ ยังไม่ถึงวันที่ 12 เมษายนเนาะนะครับ ก็พอหลังจากที่นั่งขบวนรถธรรมดา212ไปลงรังสิตเนี่ยก็จะทยอยลงคลิปไปเรื่อยๆนะครับแบ่งเป็น part ไปเนาะนะครับ ก็อาจถ่ายบ้างไม่ถ่ายมั่งนะครับเดี๋ยวดูอีกทีนึงเนาะบางสถานีอาจถ่ายไม่ถ่ายนะฮะเดี๋ยวขอดูอีกทีนึง นะฮะ ก็อาจจะแบ่งเป็น part ไป แบบเป็น EP นะฮะอย่างเช่น EP 1 ช่วง ชุมแสง นครสวรรค์ แล้วก็ช่วง2ก็จะเป็นนครสวรรค์บ้านตาคีอย่างเงี้ย แล้วก็ช่วง3เป็นบ้านตาคีลพบุรีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ ช่วงที่4ก็จะเป็นลพบุรีชุมทางบ้านภาชี ช่วงที่5ก็จะเป็น ชุมทางบ้านภาชีอยุธยา และช่วงปิดท้ายก็จะเป็นอยุธยาถึงรังสิตยาวไปเลย นะฮะเพราะว่าแต่ละสถานีเนี่ยมันอยู่ไม่เหมือนกันเนาะนะครับบางสถานีมันอยู่ซ้ายบางสถานีมันอยู่ขวา แต่อย่างที่บอกนะฮะว่า สถานีเนี่ยรถไฟเนี่ยฝั่งขวาเนี่ยจะนิยมมากที่สุดนะครับ นะฝั่งซ้ายเนี่ยมีบางสถานี เนาะ โอเค112ก็กำลังมานะครับ ก็เหลืออีก34วัน นะฮะที่เราจะเดินทางกัน นะครับ โอเคก็รอไปนะครับ ระหว่างที่112ยังไม่มาก็ดู541ไปก่อน นะครับ541ให้เราสังเกตง่ายๆตู้มันก็จะยาวประมาณนี้แหละมีใส่แค่ไม่กี่ตู้เองนะครับนั่นแหละ541แต่ถ้าเป็น641เนี่ยจะเรียกว่าใส่ทุกขบวนทั้งตู้ทั้งขบวนเนี่ยก็ ใส่แหละ นะฮะ โอเค112มาแล้ว นะฮะเห็นแสงไฟแล้ว นะครับ ตอนนี้เป็นเวลา 5:45 นะครับ ฮะน้องแมว โอเค โอเคต่อนะฮะ โอเคกำลังมานะฮะ112เด่นชัยกรุงเทพอภิวัฒน์ ตอนนี้ 5:47 นาทีครับเอาสตอมทางขบวน มาแล้วนะฮะ ก็ จะถ่ายแบบนี้ไปสักระยะหนึ่งนะฮะระหว่างที่ยังไม่ถึงวันที่12เมษายนเนาะ นะครับหรืออาจเร็วกว่านั้นนะฮะผมจะพูดอยู่บ่อยๆนะครับ โอเคมาแล้วฮะ112เด่นชัยกรุงเทพอภิวัฒน์ เอาสตอมหมายเลขอะไรฮะ ในคลิปกับในชีวิตจริงมันไม่เหมือนกันเลยนะครับ เสียงที่พูดกับเสียงในคลิปก็ต่างกัน เอาสตอม4208ถึงตามเวลานะครับ โอเค นี่ก็เป็นในส่วนของรถเร็ว 112นะครับเด่นชัยกรุงเทพอภิวัฒน์
ผู้โดยสารลงที่สถานีชุมแสงที่สถานีชุมแสง ผู้โดยสารที่มีความประสงค์ลงที่สถานีชุมแสงเพื่อบริการขบวนรถโปรดสอบสิ่งของและสัมภาระที่นำติดตัวมานำลงให้เป็นที่เรียบร้อย
ถึงตามเวลาฮะ มีตั๋วขึ้นเลยนะฮะ
กับรถที่จอดในชานชาลาที่1เป็นขบวนรถเร็วทดลองขบวนที่112รับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทางเด่นชัยไปทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์
เด่นชัยกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ
ผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารที่เรียบร้อยแล้วโปรดนำสิ่งของสัมภาระท่านขึ้นขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยค่ะ
โอเค ราง2 ก็เป็น
ขบวนรถนี้ออกจากสถานีชุมแสงเวลา 12:03 น.ค่ะ
ราง2ก็เป็น541ที่กำลังจะออกนะครับ
ทางสถานีจะปล่อยขบวนรถในชานชาลาที่2โปรดระมัดระวังอันตรายด้วยค่ะ
นี่ เปิดประตูได้นะแต่ไม่เปิด นะ ผู้คนเยอะมากเลย โอเคก็ถ่ายประมาณนี้นะฮะถ้ารถจอดล้อหลีกกันเนาะ นะครับระหว่างที่รถจอดล้อหลีกเนี่ยนะครับก็จะถ่ายประมาณนี้แหละเราเวลาออกนะฮะรถจอดตอนเที่ยง3 นาที นะครับ โอเค ราง2ก็เป็นรถสินค้าด่วนน้ำมันใส541นะครับนะ โอเค ไปทางที่สถานีนครลำปางจังหวัดลำปางนั่นเอง นะครับ นี่นะฮะก็ถ้ารถจอดล้อหลีกเนี่ยบางสถานีเนาะนะครับหรือไม่ก็รถสินค้าหลีกเนี่ยอุ้ย ก็อาจจะยืนถ่ายประมาณนี้แหละนะครับก็จับตรงนี้ไว้นะฮะ โอเค ไปสวยงามฮะ541ป้าป๊อปแปนนครลำปาง โอเค ถ้าอยู่คัน5เนี่ยคนจะขึ้นเยอะหน่อย นะครับ โอเค ไปยังสวยงามฮะขบวน541ต่อที่112นะครับรถจะออกตอนเที่ยง3เนาะ ความจริงเดินดูได้นะแต่ว่าไม่ได้ดิ ประมาณนี้ นะฮะ คนก็ขึ้นเยอะเหมือนกันนะเนี่ย นะฮะ ระหว่างที่รอแล้วออกแล้วก็เดินดูไปเรื่อยๆ เนาะ ยืนตรงบันไดได้ฮะ นะฮะ นี่นะฮะจำลองให้ดูเลยนะฮะถ้าจะถ่ายตรงบันไดเนี่ย ก็จะยืนประมาณนี้แหละนะครับจำลองก่อนนะ เดี๋ยวพอถึงตอนที่ว่านั่งรถธรรมดา212เนี่ยเดี๋ยวถ่ายจริง นะครับอาจจะถ่ายไม่เยอะด้วยนะฮะถ่ายตรงบันไดเนี่ย นะครับเพราะว่าจะนั่งถ่ายเนาะ รถธรรมดาเนี่ย ก็คนถามว่าคนขึ้นเยอะไหมก็เยอะนะฮะแต่รถเร็วเยอะกว่าเพราะว่า ถ้าไปรถเร็ว112เนี่ย แล้วบังเอิญว่าวันนั้นเนี่ยมันเป็นช่วงที่แบบว่าใกล้สงกรานต์พอดีเนาะนะครับ คนก็จะเดินทางกลับบ้านไป เล่นสงกรานต์ที่บ้านเกิดตัวเองอะนะฮะ โอเค เนาะ112นะฮะหลังจากที่ออกชุมแสงไปแล้วนะฮะรถจะไปจอดอีกทีที่สถานีทับกิจป่าน้ำโพนครสวรรค์หนองโพบ้านตาคีช่องแคจันเสนบ้านหมี่ลพบุรี หนองโดนบ้านหมอท่าเรือ หนองวิวัฒน์ชุมทางบ้านภาชีพระแก้วมาพระจันทร์อยุธยาบางปะอินเชียงราก ลังสิตดอนเมืองและสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ นี่คือสถานีรายทางทั้งหมดที่รถจะไปจอดนะฮะ สถานีที่ไม่ได้เอ่ยกล่าวอย่างเช่นสถานีคลองปรากฏรถจะผ่านไม่จอดฮะ นะ นี่ก็เป็นรถเร็วช่วง5 โมงเช้านะครับ เรียกรถเร็วตอนเที่ยงก็เรียกได้ไม่เต็มปากเพราะมาถึงตอน5 โมงออกตอนเที่ยง3เนาะ นะฮะ นี่ แมวนะฮะแมว ก็จะถ่ายประมาณนี้แหละ นะฮะ ถามว่าถ้ารถออกเนี่ยยืนถ่ายได้ไหมได้ นะครับตอบว่าได้นะได้เหมือนกันแต่ถ้าเรายืนเนี่ยเราต้องประคองตัวเองให้ดีนะ จับตรงนี้ไว้ นะครับจับไว้เลย นะ หรือเราจะนั่งแบบนี้ก็เนี่ย เห็นไหมนั่งถ่ายเงี้ยก็ได้ นะครับไม่ผิดอะไร นะ แต่เราต้อง ดูเท้าเราด้วยนะครับให้อยู่ชิดเลย ให้อยู่ชิดประมาณเนี้ยหรือถ้าเรากลัวประมาณนี้มาอยู่ตรงนี้เลยก็ได้เห็นไหม เห็นไหมได้เหมือนกันแต่มันจะเสียตรงที่ว่าเราต้องยืดตัวออกมาอย่างเงี้ยนะครับเราต้องประคองโทรศัพท์ให้ดี นะ นี่เป็นแค่การจำลองนะครับนะ เดี๋ยวเราลองเอาไปใช้ในชีวิตเดี๋ยวเราลองเอาไปใช้ในวันที่12 เมษายนกัน นะฮะ วันที่12 เมษายนเนี่ยจะมีอยู่2ขบวนคือรถท้องถิ่น407ถ่ายก่อนเลยนะฮะแล้วก็212นี่แหละที่จะรีวิวการเดินทาง อัลสตอม C208 อย่างที่บอกนะว่า มันอาจเร็วกว่านั้นก็ได้นะฮะ อาจจะไปก่อนวันที่12อย่างเช่นวันที่10ไม่ก็11อย่างเงี้ยหรือไม่ก็วันที่9 เมษายนอยากทำคลิปรีวิวการเดินทางจะแย่แล้วเนี่ยนะฮะแต่จะลงที่หลังเนาะนะครับเพราะว่าเน็ตโทรศัพท์ผมไม่มี นะ ต่อนะ ความจริงอ่ะ อย่านั่งขบวนนี้อยู่หรอกนะ แต่ว่าย่าให้นั่ง212ก็ต้องทำตามที่เขาบอก อีกสักครั้งก่อนรถออกนะฮะ จะยืนถ่ายประมาณนี้แหละนะครับ ส้นเท้าเอาให้ชิดไว้นะจับตรงนี้ไว้สำคัญ ข้างหลังก็มีให้จับนะฮะ อีกมือนึงเราจับนี่ได้อีกมือนึงเราจับโทรศัพท์ บางคนอาจจะใช้ที่มันเป็น เขาเรียกว่าอะไรอะไม้เซลฟี่อะถ่ายก็ได้นะฮะแต่ต้องระวังนะครับ อย่างผมจับโทรศัพท์เนี่ยผมก็ต้องระวังว่าเฮ้ย ต้องคิดในใจก่อนว่ามันจะ อะไรอะมันจะดีหรือเปล่ามันจะร่วงหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะฮะ โอเคนี่เป็นการทดลองนะครับนะ ทดลองเสมือนจริงเลยนะฮะ ถ้าไม่มีคนยืนตรงบันไดเนี่ยเดี๋ยวผมมาถ่ายแน่นอนนะฮะ แต่โดยรวมเนี่ยจะนั่งถ่ายมากกว่ายืนตรงบันไดนะฮะ โอเค 5:57 รถจะออกตอนเที่ยง3 นาทีนะครับ มีตั๋วเนี่ยผมไปแล้วนะครับผมขึ้นไปแล้วด้วยนะแล้วก็ถ่ายลงมาถ่ายเดินมาถ่ายนี่แหละพอใกล้เวลารถออกก็ขึ้นไปถ่ายต่อ อย่างเงี้ยนะครับ เอ้ยอย่าทำคลิปรีวิวการเดินทางแล้วว่ะ นะ ท่านผู้ชมอดใจรอหน่อยอีก34 วัน นะฮะไปตั้งเดือนหน้าไปงานแต่งลุงที่อยู่กรุงเทพนะฮะ แฟนเขาเนี่ย จะไปแต่งที่บ้านเกิดเขาก็คือจังหวัดอุดรธานีเพราะว่าเขาเป็นคนจังหวัดอุดรธานีเนาะ ก็จะถ่ายประมาณนี้แหละนะฮะนั่งรถธรรมดาไปนะ ลมแรงมากเลยอะ เสื้อปลิวเลยอะ โอเคใกล้เวลาเราออกแล้วฮะอีกประมาณ2 นาที คนเราก็ต้องมีการพัฒนาเรื่อยๆเนาะ อย่างตอนแรกก็ไม่รู้หรอกถ่ายแนวตั้งไปเรื่อยเปื่อย พอมาเรียนรู้ทีหลังอ๋อถ่ายแนวนอนนี่เองอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ